จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็แปลกใจอยู่พอสมควรนะครับก็เพราะว่าทางคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็ทางพรรคก้าวไกลก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับ ลงไปในการทำข้อตกลงร่วมกันใน เอ็ม โอ ยู ของรัฐบาล ที่จะตั้งเป็นรัฐบาลทั้งแปดพรรคการเมืองใน เอ็ม โอ ยู นั้นก็ชัดเจนมากครับว่าไม่มีเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่เลย ก็พูดง่ายๆคือว่ารัฐบาลชุดหน้าถ้าแปดพรรคเขาตั้งได้สำเร็จ เขาจะไม่มีนโยบายผลักดันให้มีการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแน่นอนแต่พรรคก้าวไกลเข้าไปทำหาเสียงเอาไว้เรื่องนี้เขาก็ประกาศเป็นหนึ่งในนโยบาย ดังนั้นเขาก็จะปล่อยให้เป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนที่จะไปเสนอร่าง แก้หนึ่งหนึ่งสองเข้าสภาเท่านั้นเองครับและในท้ายที่สุดมันจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลก้าวไกลไม่ได้อยู่ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้อยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งแปดพรรคแต่มันอยู่ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาครับดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าเมื่อวานมันอะไรกันนักกันหนาครับเขาให้มาดูว่าใครจะเป็นนายกแต่ปรากฏว่าลากไปเรื่องหนึ่งหนึ่งสองลากไปเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ลากไปเรื่องของรัฐธรรมนูญมาตราหกตกลงแล้วใครกันแน่ครับที่พยายามจะเอาเรื่องประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์มาพูดคุยกันซึ่งก็ถ้ามองในแง่บวกก็ถือว่าเป็นแง่ดีนะฮะ การที่สมาชิกรัฐสภาหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณชาดาไทยเศรษฐ์ไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายแสวงการ ไม่ว่าจะเป็นคุณชัยชนะเดชเดโช ไม่ว่าจะเป็นคุณเสรีสุวรรณภานนท์ไม่ว่าจะเป็นคุณคำนูนสิทธิสมานเป็นต้น พวกเขาเหล่านี้ยืนยันชัดเจนแล้วครับโดยปริยายโดยชัดเจน ทั้งปริยายทั้งชัดเจนเลยว่าเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองอภิปรายกันในรัฐสภาแห่งนี้ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ถ้ามันเป็นประเด็นปัญหาก็มาพูดคุยกัน ถ้ามันเป็นประเด็นเรื่องการเสนอแก้กฎหมายเข้ามาคุณก็มาอภิปรายเหมือนที่เมื่อวานคุณอภิปรายกันนั่นแหละและถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับร่างแก้หนึ่งหนึ่งสองที่พรรคก้าวไกลเขาเตรียมจะเสนอก็ง่ายนิดเดียวครับคุณมีอำนาจของคุณในฐานะเป็นสสก็ดีสวก็ดี คุณก็โหวตให้มันตกไปสิครับ โหวตให้มันตกไปหรือถ้าคุณโหวตผ่านรับหลักการวาระแรกคุณก็มาแก้ในวาระสองและถ้าแก้ไม่สาแก่ใจวาระสามคุณก็เอาให้มันตกไปสิครับ นี่ก็เป็นตามครรลองของกระบวนการนิติบัญญัติ นะฮะไม่เห็นมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับการเลือกนายกรัฐมนตรีเลยแม้แต่น้อย ผมก็นั่งฟังอยู่ตลอดวันฟังแล้วก็แหม คิดแล้วก็แหมเจ็บใจตัวเองเหมือนกันนะเจ็บใจเสียดายเสียโอกาสเหมือนกันที่ถ้าผมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในรัฐสภาเมื่อวานนี้เนี่ยจะขออนุญาตอภิปรายโต้แย้งกับพวกเขาเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาชัดเจน วันนี้ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภาษาอังกฤษก็เรียกกันว่า constitutional monarchy นั่นแหละ นะครับใครจะไปแปลเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องยืนยันว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยซึ่งยังรักษาให้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับนี่คือระบอบการปกครองในแบบปัจจุบันนี้ คำว่าเคารพสักการะนั่นคือข้อความที่เป็นการเทิดพระเกียรติให้กับตำแหน่งพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของประเทศไทยการเทิดพระเกียรติเช่นนี้หมายถึงอะไร หมายความว่า คำว่าเคารพสักการะนั้นเป็นผลครับแต่ต้องมีเหตุก่อนเหตุก็คือเราจะต้องออกแบบรัฐธรรมนูญออกแบบระบบกฎหมายต่างๆยืนยันว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นกลางในทางการเมืองเป็นกลางหรือ neutrality เมื่อเป็นกลางแล้วก็ไม่ตกอยู่ในการวิพากษ์วิจารณ์ของฝักฝ่ายทางการเมืองต่างๆเมื่อเป็นกลางแล้วไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองแล้วไม่ถูกคนเล็งเห็นว่าเป็นฝักฝ่ายทางการเมืองแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วก็จะนำมาซึ่งการเคารพสักการะผู้ใดละเมิดมิได้หมายถึงฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้นั่นเองครับ ฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ไม่ได้เพราะอะไรฮะ ก็เพราะว่าพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงใช้พระราชอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ใช้พระราชอำนาจในทางการเมืองโดยแท้ ไม่ได้ใช้พระราชอำนาจในทางนโยบายต่างๆโดยแท้ แต่คนที่ใช้อำนาจเหล่านี้คือผู้รับสนองพระบรมราชโองการ คนเหล่านั้นที่รับสนองพระบรมราชโองการก็ต้องรับผิดชอบในทางการเมืองและในทางกฎหมายไปเองพระมหากษัตริย์ไม่เกี่ยวนี่จึงเป็นที่มาของคำว่าพระมหากษัตริย์ไม่ทรงทำอะไรผิดหรือ the king can do no wrong นี่จึงเป็นที่มาว่ารัฐธรรมนูญเขียนว่าไม่มีใครจะมาฟ้องร้องกล่าวหาพระมหากษัตริย์ในทางใดมิได้ นี่จึงเป็นที่มาของการเขียนว่าองค์พระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผมสรุปให้สั้นๆอีกทีบทบัญญัติแบบมาตราหกซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่สิบธันวาเจ็ดห้าต่อเนื่องกันมาตลอดเนี่ยในท้ายที่สุดมันคือผลครับ ผลของการที่เราต้องการให้เป็นเช่นนั้นเราต้องการให้พระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะเราต้องการให้พระมหากษัตริย์ไม่ถูกฟ้องร้องเราต้องการให้พระมหากษัตริย์นั้นทรงอยู่เหนือการเมืองนี่จึงเป็นที่มาครับว่า บรรดาระบบกฎหมายระบบรัฐธรรมนูญที่เหลือทั้งหมดต้องออกแบบให้พระมหากษัตริย์ไม่ได้ใช้พระราชอำนาจทางการเมืองทางการบริหารโดยแท้แต่ให้พวกรัฐมนตรีผู้รับสนองเป็นคนทำและรับผิดชอบกันไปเองเรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้แหละครับไม่ได้ยากไม่ได้พิสดารอะไรเลยหลักการแบบนี้ถูกต้องแล้วแต่ยังมีความพยายามจะเอามาอธิบายเพื่อโยงไปถึงประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ถ้าจะมาลากมาโยงเพื่อเขียนอธิบายให้มันคุมคุมเครือเครือเขียนซ่อนระหว่างบรรทัดพูดซ่อนระหว่างบรรทัดพูดให้ชัดแต่เตะไม่ถึงเพื่อจะชี้เป้าให้สังคมประนามหยามเหยียดว่าไอ้พรรคก้าวไกลเป็นพวกล้มล้างการปกครองไอ้นี่ผมว่าไม่ถูกต้องถามดังๆถามคุณคำนวณสิทธิสมานไปตรงๆวันนี้ประเทศไทยปกครองในระบอบอะไรครับปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถ้ายืนยันว่าปกครองในระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์แล้วอธิบายว่า พระมหากษัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกันถูกต้องครับถ้าคุณยืนยันว่าเป็นสมบูรณาญาสิทธิอธิบายว่าพระมหากษัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกันถูกต้อง ถูกต้องแน่นอนทุกประการแต่ถ้ายืนยันว่าวันนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอธิบายว่าพระมหากษัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ครับผิด ผิดตามระบอบการปกครองเลย เพราะอะไรครับ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ออกแบบรัฐธรรมนูญที่กำหนดตำแหน่ง แห่งที่ขององค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐทั้งหลายตั้งแต่ประมุขของรัฐรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลแยกออกมาต่างๆนานาแล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญ ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับรัฐครับ เพราะนี่เป็นระบบประชาธิปไตยแล้วครับ พอเป็นระบบประชาธิปไตยแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ดำรงตำแหน่งอะไรครับดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐ Head of State ครับคุณคำนวณคุณสมชายและอื่นๆมีสิทธิ์ที่จะเห็นตรงกันข้ามกับพรรคก้าวไกลมีสิทธิ์ที่จะเห็นว่าข้อเสนอหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลนั้นไม่ถูกต้องนั่นเป็นเสรีภาพและท่านมีอำนาจในการเป็นสวท่านไปโหวตคว่ำด้วย แต่ท่านอย่ามาอภิปรายบรรยายโอ้โลมปฏิโลมชักแม่น้ำทั้งห้าชักแม่น้ำทั้งสิบสารพัดสายออกมาเพื่อชี้นำประชาชนให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ล้มล้างการปกครองไอ้แบบนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องไม่พอพรรคก้าวไกลผมเชื่อว่าเขามีแรงต้านทานสูงพอสมควรแล้วล่ะเขาคงรู้ดีว่าเขาต้องโดนข้อหาแบบนี้ไปตลอดและเขาก็ยืนยันตลอดว่าไม่ใช่ เขาต้องการธำรงรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้สอดคล้องกับยุคสมัย พวกเขาคงทนแรงเสียดทานเหล่านี้ได้ผมไม่กังวลหรอก แต่สิ่งที่ผมกังวลคือวิธีคิดวิธีอธิบายเชื่อมโยง ต่างๆนานาของบรรดาสมาชิกรัฐสภาหลายๆคนเมื่อวานเนี่ย มันคืออะไรครับ ผมว่ามันไม่เป็นคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แน่นอน คุณเอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาอภิปรายตอนเลือกนายกทำไม ที่ฟังกันมาก็บอกว่านี่เป็นการทำลายแก้มาตราหกทางประตูหลังผมยืนยันแล้วว่าไม่เกี่ยว พรรคก้าวไกลเขาไม่ได้มีความคิดล้มล้างการปกครอง ตรงกันข้ามเขากำลังจะออกแบบ ระบบ เขากำลังจะจัดวางตำแหน่งแห่งที่ขององค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆทั้งหมด เขากำลังจะปฏิรูปหลายๆเรื่อง เพื่อให้บ้านนี้เมืองนี้มันไปต่อได้ เพื่อให้ รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงสถาพรต่อไป ภายใต้กระแสแห่งความท้าทายในยุคปัจจุบัน นี่เขาตั้งใจทำแบบนี้ ขอเถอะครับถ้าไม่รักพิธาไม่ชอบพิธาไม่ชอบพรรคก้าวไกลไม่อยากให้พิธาเป็นนายกไม่อยากให้พรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ใช้เหตุผลอื่นอย่าใช้ประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่าใช้ประเด็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์มา อ้างผมยืนยันจริงๆคุณทำแบบเมื่อวานน่ะ พรรคก้าวไกลมันไม่เสียหายหรอกครับพิธาไม่เสียหายหรอกสมาชิกพรรคแกนนำพรรคเขาไม่เสียหายหรอกเพราะเขาโดนมาตลอด โดนตั้งแต่วันตั้งอนาคตใหม่จนวันนี้เขาโดนมาโดยตลอดเขาไม่กังวลหรอก เขาก็อธิบายชี้แจงของเขาไปว่าเขาบริสุทธิ์ใจเขาไม่ได้คิดแบบนั้น แต่พวกคุณกำลังทำอะไรกันสมาชิกรัฐสภาเมื่อวานพูดจริงๆสิ่งที่พวกคุณอภิปรายกันเมื่อวานนั่นแหละไอ้นี่แหละครับเป็นการทำลายมาตราหกทางประตูหลังนะ ฝากคุณคำนูณสิทธิสมานด้วยไม่ใช่เรื่องการแก้กฎหมายอะไรพวกนี้เลย สิ่งที่พวกคุณเอามาใช้อภิปรายกันเมื่อวานนั่นแหละคือการทำลายมาตราหกทางประตูหลัง